พระลักษมณ์น้องชายผู้ถวายชีวิตปกป้องพระราม พระลักษมณ์คือลูกของท้าวทศรสและนางสมุทรชา นับว่าเป็นน้องต่างมารดาของพระราม ซึ่งตามความเชื่อแล้ว พระลักษมณ์ก็คือพญาอนันตนาคราช พญานาคผู้เป็นแท่นบรรทมของพระนารายณ์ที่ขออวตารตามมารับใช้พระรามด้วย ถึงแม้พระลักษมณ์จะเป็นเพียงน้องชายต่างมารดา แต่ท่านก็รักและซื่อสัตย์ภักดีกับพระรามมาก เมื่อพระรามจะต้องเข้าไปอยู่ในป่า พระลักษมณ์ก็ขอตามไปรักษาความปลอดภัยให้พระรามด้วย ซึ่งพระลักษมณ์ก็ได้ถวายการดูแล จนได้รับบาดเจ็บหนักเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดอยู่หลายครั้ง อย่างเหตุการณ์เมื่อครั้งที่อินทรชิตลูกชายของทศกัณฐ์ยกทัพมาต่อสู้ พระลักษมณ์ก็เป็นคนที่ออกมารับมือกับอินทรชิตแทนพระราม ซึ่งการต่อสู้เป็นไปอย่างสูสี แต่เพราะอินทรชิตมีศรนาคบาศที่เมื่อแผงศรออกมา ศรนั้นก็ได้กลายเป็นพญานาคพุ่งเข้าไปรัดตัวพร้อมกับพ่นพิษใส่ จนทำให้พระลักษมณ์หมดสติโชคดีที่โหรประจำกองทัพอย่างพิเภกรู้วิธีการรักษาจึงช่วยพระลักษมณ์ให้ฟื้นกลับขึ้นมาได้ สุดท้ายแล้ว อินทรชิตก็พลาดท่าถูกพระลักษมณ์แผงศรสังหารลงได้ในที่สุดถ้าเพื่อนๆชอบความสนุกของรามเกียรติ์พี่เทมอยากจะชวนมาดูเรื่องนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ที่ทางผู้สร้างได้เอารามเกียรติ์มาตีความใหม่ เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าถ้าทศกัณฐ์ได้ราชาพาลีพญาลิงผู้ไม่เคยแพ้ใครไปเป็นพรรคพวกทศกัณฐ์จะสามารถเอาชนะกองทัพพระรามได้หรือเปล่า โดยหนังจะเข้าฉายวันที่ 11 ตุลาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศต้องมาดูให้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง